Morning สวัสดีค่ะ วันหยุด อย่าหยุดสวยนะคะ อุ้ย หน้าสดไปไปออกกำลังกายก่อน กินเยอะๆ ต้องไปรีดออกกับ Vivi ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ร่อนร่อนเลย มาถ้าไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกว่า มันอึดอัด เมลอนต้องร่อนเอ้ยมีเมลอนด้วยนี่ มาเมลอนต้องร่อนออก ดูซิกแพค เมลอนต้องร่อนเลย เมลอนต้องร่อนเลย เมลอน เมลอน เอ้ยกระโปรงคันคัน เปิดเพลงก่อน จะได้บิวอารมณ์หน่อย ไปเมลอนกันล่อนเลย เมลอนกันล่อนเลย วันนี้จะทานแตงไทยนะคะ เมลอนก็ร่อนเลย เมลอนก็ร่อนเลย ยกขึ้น ยกแขนขึ้น ยกขึ้น อย่าแขนเรียวขาเรียวยกขึ้น เดี๋ยววางเมลอนไว้ก่อน เป็นโสดก็ยังอยากมี เป็นโสดก็ยังอยากมี ใจห้างไม่ห้างนางได้ จะต้องวันนี้ สำหรับสำหรับคนที่ปวดด้านหลังนะคะวิจะ นี่หมอน หมอนสามเหลี่ยมมีประโยชน์นะ ใครอยากได้มาไปเลย Vivi จะกลับบ้านแล้ว <laughs> ยกขึ้น เกร็งมืออย่างนี้สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน เทอราพีมาซะ บำบัดด้วยการ ทดสอบน้ำหนักนะคะ ซิทอัพ สวยขยี้ใจ สาวไม่ห้างนางใหม่อันนี้ ขาวิจะบินแล้วจะบินแล้ว นี่ด้านหลังด้านได้ขา ได้ขานะคะ ยืดขา ยืดแขน ยืดขาออกไป เพื่อกระดูกด้านหลังเกร็งเอาไว้ ในท่าก้ม แล้วก็แขนเกร็งเอาไว้เพื่อสันหลังและแขน สวยขยี้ใจ จนรู้สึกว่าเราออกกำลังกายที่บ้านนะคะ เราไม่ได้ประหยัดไม่ต้องไปฟิตเนสดูสิ กล้ามเป็นมัดมัด รีดออก สวยขยี้ใจจะเอาเอวคอร์ดก่อนนะ สาวแม่ห้างนางใหม่ หมุนหมุนหมุน โยกซ้ายโยกขวาค่ะ ค่อยๆบิด ค่อยๆบิดตัวไป พี่ออกกำลังกายเยอะดูสิ ซิกแพค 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 โยกไป โยกไป โยกไปจนเหงื่อ โยกไปค่ะ เราตามวัยเกษียณเราต้องออกกำลังกายที่บ้าน ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ฟิตเนส จนเหงื่อออกนะคะ โยกไป sit sit up sit up ค่อยๆยกขึ้น สำหรับคนที่ปวดขานะคะ เราคนที่ปวดขาก็ต้อง วางลงนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ยืนนานๆปวดขาอย่าลืม ยกขึ้นไปผ้าตรง หมอนนี้ก็ได้ค่ะ ยกขึ้นไป เห็นไหม โอ้ รู้สึกรีแลกซ์โอ้ ยืดแขนยืดขารู้สึก อุ้ยเขย่าเขย่า รู้สึกว่า โอ้ ให้เลือดมันไหลหมุนเวียน เลือดมันไหลหมุนเวียน เลือดมันไหลหมุนเวียน นะคะ ทำไปเลย อันนี้ได้ส่วนแขน ได้ส่วนแขนส่วนขาด้วยนะคะ ได้หน้าท้องด้วย หน้าท้องก็ต้องถีบจักรยานอย่างนี้ ถีบจักรยาน ถีบไปสิคะยกขึ้น วีวี ถีบจักรยานบนบกไปเรื่อยๆ ถีบไป ถีบไป อันนี้ เราได้หน้าท้อง ถ้าอยากลดหน้าท้องทำท่าอย่างนี้นะคะ ถ้าถีบจักรยานลดแขนลดหน้าท้อง ทานเยอะไป รีดหน้าท้อง รีด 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 นะคะ ดูสิทำจน เหงื่อออก เหงื่อออกไปว่าเรา ใครมีเวลาสัก บางทีอากาศดีนี่เดี๋ยวไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งรอบบ้าน เป็นโสดอยู่อยู่แบบนี้ โยกไปโยกใส่เพลง โอ้หลงหลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี อุ้ย สั่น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 เดี๋ยวนม กลัวนมหลุดว่าสั่นเอาคือบางสั่น ไขมันหลุดนมอย่าหลุด อ้าว เด้งไปเด้งไปเด้งไป ยืดไปยืดซ้ายโยกขวา โยกไปอุ้ยเหงื่อเริ่มทะลักออกแล้วเหงื่อเริ่มออก นะคะไปทำดูที่บ้านง่ายๆนะคะไม่ต้องไปจ่ายตังค์ที่ฟิตเนสนะคะ ดูกล้ามเป็นมัดๆซิกแพคซิกแพค คนที่ออกกำลังกายจะมีซิกแพค โยกไปโยกไป ไปวิ่งก่อน เดี๋ยวจะไปวิ่งต่อ วันนี้ฝนไม่ตกไปวิ่งต่อ อย่าลืมนะคะรักสวยรักสุขภาพต้องออกกำลังกายควบคู่ไปกับ การรับประทานอาหารนะคะ เลิฟๆทุกคนใครอยาก เห็นไหมร้อน ใครอยากหุ่นสวยมาอย่าลืมมากดให้ Vivi นะ